พระศิวะล้างกรรมทำให้ดึงพลังดวงดีมาให้สำหรับ หก ราศีดังต่อไปนี้ค่ะ ได้แก่ชาวราศีกันย์ ตุล ธนู พฤษภ กรกฎ และชาวราศีเมษค่ะ ทั้ง หก ราศีนี้เตรียมกดน้อมรับคำทำนายเปิดดวงเปิดโชคลาภรับสิ่งดีๆในวันนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ฝากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะคะ กดติดตามดวงD ให้หน่อยนะคะ และคำทำนายดีๆจากพ่อหมอแม่หมอดวงD ต้องขอขอบคุณมากๆด้วยค่ะ มาเริ่มฟังคำทำนายกันค่ะ เมื่อถึงจังหวะชีวิตแล้วก็เหมือนติดล็อกนะคะ ทำดีแค่ไหนผลลัพธ์ก็ยังไม่เป็นอย่างที่หวังนะ การพึ่งพลังจากองค์เทพเพื่อปลดเปลื้องภาระกรรมเก่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังที่จะช่วยส่งเสริมให้ดวงชะตานะคะ เปิดทางใหม่ค่ะ และสำหรับทั้ง หก ราศีดังต่อไปนี้นะคะ องค์พระศิวะกำลังประทานพลังให้ล้างกรรมนะคะ พร้อมดึงดวงให้กลับมาเปล่งประกายอีกครั้งด้วยค่ะอ่ะ เพราะว่าองค์พระศิวะนะคะ เป็นเทพแห่งการทำลายเพื่อการเริ่มต้นใหม่นั่นเองค่ะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะจะถูกชำระล้างเพื่อเปิดทาง สิ่งที่ดีเข้ามานะคะในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และในช่วงนี้นะคะทำให้ทั้ง หก ราศีนี้อยู่ภายใต้พลังการเปลี่ยนแปลงของท่าน อย่างลึกซึ้งเลยค่ะ บางสิ่งนะคะอาจจะดูเหมือนสิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ แต่นั่นคือการปิดรอบเก่าเท่านั้นนะคะ เพื่อให้ดวงเปิดเข้าสู่ช่วงใหม่ค่ะ ที่รุ่งเรืองกว่าเดิมด้วยอ่า และได้แก่ชาวราศีกันย์ ชาวราศีตุล ชาวราศีธนู ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกรกฎ และชาวราศีเมษค่ะ ราศีเหล่านี้นะคะ อยู่ในช่วงที่กรรมเก่ากำลังคลี่คลาย เหมือนได้รับการปลดล็อกจากเรื่องที่เคยติดขัดซ้ำซากนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์นะคะ พลังจากพระศิวะจะค่อยๆล้างพลังลบออกไป ทำให้รู้สึกเบาบาง ทั้งกายและใจ แล้วก็เรื่องของเส้นทางของชีวิตให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะบางคนนะคะจะได้พบโอกาสใหม่ที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้รับการให้อภัยนั่นเอง ได้รับโอกาสกลับมาทำในสิ่งที่พลาดไปค่ะ หรือได้เจอผู้ใหญ่นะคะมาหยิบยื่นโอกาสนะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยค่ะ ในด้านของดวงชะตานะคะ ความโชคดีจะค่อยๆเข้ามาอย่างมั่นคงเลย รายได้เริ่มขยับนะคะ ความคิดชัดเจนมากยิ่งขึ้น และสิ่งที่เริ่มทำนะคะ จะเริ่มเห็นผลและบางคนที่เคยรู้สึกเหมือนไม่มีพลังจะเริ่มกลับมามีแรงบันดาลใจอีกครั้งด้วยค่ะ สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ คือพระศิวะไม่ได้เพียงแค่ล้างกรรมเก่าให้ แต่ยังปลุกพลังในตัวคุณ ให้กลับมาชัดเจนและมั่นคงอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะสำหรับทั้ง หก ราศีนี้คือช่วงที่ฟ้ากำลังส่งสัญญาณให้กับคุณให้ปล่อยวางเรื่องเก่านั่นเองค่ะ และเปิดใจรับพลังใหม่ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาด้วยค่ะอ่ะ ทั้ง หก ราศีก็อย่าลืมกดน้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ แล้วก็มีทริคดีๆมาฝากด้วย ไหว้พระขอพรองค์พระศิวะอย่างตั้งใจนะคะ ด้วยการจุดธูปเก้าดอกนะคะ ตั้งจิตขอการปลดปล่อยจากกรรมเก่า พร้อมอธิษฐานให้ท่านนำพาดวงชะตาให้สู่เส้นทางแห่งความสำเร็จนั่นค่ะ อ่ะก็วันนี้ดวงอิ่มเอมนะคะ ทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักก็กำลังจะดีขึ้นและเพราะพระศิวะช่วยส่งเสริมนะคะสำหรับใครที่อยู่ทั้งหกราศีนี้อยากจะไปไหว้องค์พระศิวะก็ลองกันได้นะจ๊ะอ่ะตามนี้เลยทริคดีๆที่พ่อหมอแม่หมอดวงD มาบอกนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบฟังคำทำนายดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดตามเพจดวงD ด้วยนะคะสำหรับครั้งหน้าดวงไหนเฮงดวงไหนปังจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ